ชอบมาก ชอบอะไรอ่ะ พูดถึงเกมแนว roguelike ครับ คือเป็นเกมที่ผมรู้สึกว่าเล่นแล้วเพลินสุดๆ ไม่ได้รู้สึกการกินพลังชีวิตครับ แต่เราเล่นเพลินมากๆ จนเราลืมเวลาเลย แล้วเกมแนว roguelike ครับ ก็คือเกมที่เน้นการสุ่มนั่นเอง คือจะสุ่มแทบทุกอย่างเลยนะ ว่าจะเป็นของไอเทมภายในเกม ด่าน หรือว่าร้านค้าต่างๆนะครับ โดยมันจะแล้วแต่เกมด้วยทำให้ผู้เล่นเนี่ยต้องปรับตัวครับ แล้วก็ยืดหยุ่นตามสถานการณ์ทำให้มีความตื่นเต้น แล้วก็แปลกใหม่ทั้งที่มันเป็นรูปแบบเดิมนะ โดยเกมแนวนี้เนี่ยถ้าเราพูดถึงเนี่ยเราก็ต้องนึกถึง Vampire Survivor ถูกไหม แต่ว่าเกมนี้มันมีมาเนิ่นนานแล้วครับคุณผู้ชม ซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงเล่นกันมานานแล้วก็ปลดล็อกตันกันหมดแล้วคงมีความเบื่อกันบ้างแหละ ล่าสุดก็เลยไถมือถือหาเกมเล่นครับ ไปเจอเกมนึง มันเป็นเกมธีมจีน ตอนแรกนึกว่าเป็นเกมแบบกากๆเลย แค่กด quest เดินเดินอัตโนมัติที่เราเคยเห็นน่ะ ก็แบบเออมันก็ไม่มีอะไรปะแต่ไม่ใช่จ้า จริงๆแล้วเกมนี้มันมีระบบต่างๆ มากมายรวมถึง roguelike ด้วย ซึ่งความตะการตาคือให้คิดถึง Vampire Survivor ทุกคน แต่อาวุธของมันน่ะเป็นธีมจีน หรือจอมยุทธไม่ว่าจะเป็นกรงจักรระบำกระบี่ล่มที่ปล่อยมีดได้พายุหมุนดอกซากุระ <laughs> คิดถึงไอ้นี่แหละ Wonder Farm
พายุหมุนดาวซากุระ
ซึ่งโดยส่วนตัวครับรู้สึกว่ามันแปลกใหม่แล้วก็ชื่นชอบมากๆทำให้การเล่นเรารู้สึกว่าเกมแนว roguelike เนี่ยมันมีความหลากหลายมากขึ้น คือเราไม่เคยเห็นมันเป็นเกมแนว roguelike ที่เหมือน Vampire Survivor และเป็นธีมจีนคุณผู้ชม ที่สำคัญคือมันสามารถเล่นในมือถือได้และเป็นเกมฟรีอีกด้วยครับ ดูกงจักรดิเบลเลอร์บลาจ้ะโดยเกมนี้ชื่อว่า Demon Sutra เป็นไง แค่ชื่อจีนไหมไม่จีนเนาะรู้สึกว่าเป็นไทยสุดๆ ชอบอันนี้มากเลยอะสโลแกนเขาอะฟาดกระจุยลุยกระจาย <laughs> หลักๆของเกมเนี่ยก็เหมือนเกมจีนทั่วไปครับ ก็จะมีการทำ quest ดำเนินไปเรื่อยๆ แล้วก็พัฒนาพลังรบครับผม โดยการพัฒนาพลังรบเนี่ยสามารถทำได้หลายรูปแบบ โดยเฉพาะของสวมใส่หรืออุปกรณ์ ซึ่งสามารถอัปเกรดได้ด้วยนะ โดยการอัปเกรดตรงเนี้ยมันไม่เหมือนเกมอื่นนะที่มันจะมีการแตกพ่ายอะไรอย่างเงี้ย
No, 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 no. Wait, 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 wait.
กุ้งกิ้งกุ้งริงริงตอนพัฒนาอุปกรณ์เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบอืมเพลินหูอยู่นะ โดยอย่างที่บอกเกมนี้ที่ผมชื่นชอบคือมันมีระบบ roguelike คุณผู้ชม โดยยิ่งเรามีเลเวลมากขึ้น ผ่านด่านมากขึ้น อาวุธที่ปลดล็อกที่เราสามารถใช้ได้ในโหมด roguelike เนี่ยก็สามารถมากขึ้นด้วย ซึ่งในระบบนี้เนี่ยมันจะมีการบอกด้วยนะครับว่าเราจะต้องผสมไอเทมหรืออาวุธอะไรเนี่ยมาผสมกันเพื่อพัฒนาศักยภาพอาวุธของเราให้เก่งมากยิ่งขึ้น วิธีการเข้าเกมก็ง่ายๆครับ มันจะมีรูปเหมือนลูกแก้วตรงนี้ครับผมแล้วกดเข้าไป อันนี้ผมเล่นมาถึงด่านสี่แล้วแล้วกดเข้าไปเล่นเท่านั้นเอง วิธีการเล่นง่ายๆครับก็เหมือนเกม roguelike ทั่วไปที่เราคุ้นเคยครับ เมื่อเราเก็บไอ้ก้อนเขียวๆที่มัน drop จากมอนไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะมีการสุ่มครับไอเทมขึ้นมาครับไม่ว่าจะเป็นอาวุธหรือ buff นะครับเราก็เลือกตามความเหมาะสมได้เลย ระบบการสุ่มและเลือกที่หลากหลายเนี่ยจะทำให้เราเล่นแล้วสนุกมากยิ่งขึ้น และนอกจากเกมนี้นะครับจะมีโหมดในเรื่องของเดิน quest เนื้อเรื่องนะครับ roguelite มันยังมีหลายๆโหมดด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการตีบอสอ๋อบินไปหาบอสนี่ไงล่ะนี่ตบด้วยปีกตบด้วยปีก <laughs> เหมือนตบด้วยปีกเลยอะแล้วทำไมตัวบอสมันใส่ชุดเหมือนเราเลยอะแกกล้าดียังไงมาใส่ชุดเหมือนช้าง <laughs> มาเด้มาเด้มาเด้เฮ้ยตัวอะไรอะโอ้สวยมากมาเด้มาดิเลือดโอ้ยเลือดหวบเลยเป็นไงล่ะ <laughs> การท้าดวล พี วี พี อุ้ยมาเอ้าหน้าตาเหมือนกันเลยฮึฮ่า ฮู นี่ไงล่ะตาแรกมันคงง่ายอยู่มั้งเพราะว่าค่าพลังเขายังไม่สูงมากจะต้องเลือกคู่ต่อสู้แบบอ่อนกว่าเราตีกับผู้ชายดีกว่าครับมามาก็มาโอ้โอ้โอ้ลืมกด skill อื้ออื้อนี่สยบแทบเท้าฉันซะหรือแม้กระทั่งมินิเกมอะไรอ่ะคือต้องหลบระเบิดอย่างงี้ปะ นางฟ้าต้องหลบระเบิดอึ๊บนี่เป็นไงล่ะแล้วปีกกันไม่โดนได้ยังไงฟะมามามันก็ไม่ยากหรือเปล่าครับผม ทำไมระเบิดมันเยอะจังโทษนะทำไมบินแล้วเนี่ยมันมีระเบิดได้ยังไงอะหอมเพียว ฮึบ ฮึบเออเฮ้ยสนุกนะเอาดี
<laughs> Yeah, boy.
นอกจากนี้ครับยังมีในส่วนของแพ็คเติมเงินต่างๆซึ่งต้องบอกว่าราคาไม่แพงเลยนะแล้วที่สำคัญในการเป็นธีมจีนเนี่ยชุดมันจะเวอร์วังอลังการสุดๆเสมือนแบบทุกคนน่ะมีเงินเก็บประมาณสิบล้านบาทแล้วก็มาเล่นเกมแบบเบื่อๆเขาจะมาเขาเลยแบบมาใช้เงินหน่อย
I'm rich.
สำหรับใครที่สนใจนะคะเกมแนว roguelike ธีมจีนนะครับก็ผมว่าก็แนะนำโหลดมาเล่นนะครับเพราะว่ามันก็โหลดฟรีนะครับแล้วก็เล่นฟรีด้วยนะครับเล่นฆ่าเวลาได้ดีเลยครับเพลินๆวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ